สวัสดีครับบ่าวหมอลำทำซาวด์ channel ครับกับทีมงานตะวันมิวสิคครับมื้อนี้ หัวหน้า หำออนซอนซาวด์ครับเพิ่นพามาเอามิกครับ พอดี มาฮอดร้านเพิ่นแล้วครับร้านวัดซาวด์มหาสารคามครับ มิกตัวนี้มิกตัวนี้เนาะหัวหน้า มิกตัวนี้ครับที่ หัวหน้าหำเพิ่นสั่งไว้ให้ครับ
เอ็มอาร์สิบแปด
เอ็ม อาร์ สิบแปด พอดีพอดีเพิ่นสั่งไปใช้แล้วไปเห็นของคนเลยอยากได้เลยอยากได้เราเลยสั่งไว้ครับ เอ็ม อาร์ สิบแปด แต่รอเจ้าของร้านเพิ่นนะครับอันนี้ก็ นั่งท่าโดนเติบแล้ว มาแต่มื้อเช้านี่ หัวหน้าเพิ่นก็มาหา เรียกหารื้อหาค้นเบิ่งของ ร้านนี้เพิ่นขายของมือหนึ่งครับ มือหนึ่งมือสองก็มีแหน่นะครับแล้วก็ เป็น ผู้ผลิตตู้ลำโพงพร้อมครับ ร้านวัดซาวด์มหาสารคาม รอเจ้าของร้านนะครับ น่าจะเป็นของ พี่เฮาล่ะครับ พี่เกมเนาะ เอ็ม อาร์ สิบแปดครับ ไม่ครับ มากับหัวหน้าบอลซอนซาวครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ เบิ่งคลายเครียดนะครับ กับช่องน้อยๆของเฮานะครับ ขอบคุณทุกยอดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับกดติดตามให้แน่นะครับ ครับ ทีมงานตะวันมิวสิคเฮา พอดีเฮามีงานอยู่วันที่สิบเก้า ก็เลย ฟ้าวมาเอาแหน่ก็สิไป ซ้อมๆบ่ฮู้ว่าสิ เฮ็ดได้ดีส่ำใดครับ แต่ก็ต้องอาศัย เสี่ยเพิ่นผู้เพิ่นซื้อก่อนนี่นะครับ เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นนะครับ เอ่อ ก็มีสินค้าในร้านเพิ่นก็มี มีบีมตัวใหญ่เลยครับ บีมสามแปดศูนย์
สามหมื่นกว่าบาท
ตัวใหญ่เลยครับ มีอยู่หน้าร้านเพิ่นก็มี มี เอ็ก อาร์ สิบแปดนะครับ สามตัว จะมักตัวนี้ครับ Yamaha นี่ครับงามแท้ แหลกอย่างดีเลยครับ
เบิ่งหัวหน้าก่อน
เปิดเปิดมาเลย
โอ้โหหัวหน้า
เบิ่งก่อนครับหัวหน้าหำเพิ่นเปิดให้เบิ่งแล้วเทื่อ เปิดเบิ่ง งามครับมีตัวนี้ มีกล่องเป็นกล่องถืออย่างดีครับ พลาสติก งามเลยครับพี่น้องชม โอ้งามเลยว่ะ งามครับงามงามงามมึงเนี่ย Yamaha พี อี อิหยังนี่ พี แปด ยู เอส บี โอ้ใส่ยี่ห้อมันนี่ไหนวะ นี่นะครับยี่ห้อมัน พี อี ขีดแปด ยู เอส บี นี่คือดังดีครับงามงามงามหนึ่งสองสาม เจ็ดแปด แปด แปดช่องไม้ครับ ปิดไว้เพิ่นก่อนครับงาม งาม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 
มีทุกรุ่นอยากได้รุ่นไหน
อืม
มีทุกรุ่น ประเภทมีดิจิตอล